สัญญาณวันสิ้นโลกคำทำนายนวนิยาย คำพยากรณ์ หรือเป็นเรื่องจริงกันแน่ แน่นอนนะครับว่ามุสลิมเราเนี่ย ในเรื่องของสัญญาณวันสิ้นโลกที่ผ่านมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมันคือเรื่องจริง มันไม่ใช่คำทำนายไม่ใช่การพยากรณ์แล้วก็ไม่ใช่เป็นการวิเคราะห์แต่มันคือ เมสเสจ คือคำที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาเปิดเผยให้เราได้ทราบถึงสัญญาณวันสิ้นโลก สัญญาณถัดมาเป็นสัญญาณที่น่ากลัวครับพี่น้อง เราเรียนรู้ว่านบีอีซาลงมาและมาดูแลผู้คน มาสร้างความยุติธรรมมาแต่งงานแล้วก็หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สัญญาณหนึ่งที่มาควบคู่กับนบีอีซา นั่นก็คือยะญูจและก็มะญูจ ยะญูจมะญูจคือใครเราคงจะต้องย้อนกลับไปในสมัยหนึ่งก่อนที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะปรากฏขึ้นมา นั่นคือสมัยของรุ่นกอรไนสมัยของกษัตริย์ท่านหนึ่งที่มีความเที่ยงธรรมสมัยของกษัตริย์ที่สามารถพิชิตทวีปสองทวีปได้ มีนามว่ารุ่นกอรไน รุ่นกอรไนเดินทางไปยังเมืองณสถานที่แห่งหนึ่งในอดีตนะครับท่านได้เจอกับ ชาวบ้านที่เขาร้องทุกข์ว่าตอนนี้ยะญูจมาญูจได้ทำลายหน้าแผ่นดินได้ทำลายพวกเขาพวกเขาพูดภาษาที่พวกเราฟังไม่รู้เรื่อง อยากจะให้รุ่นกอรไนเนี่ยช่วยเหลือผนึกพวกเขาเอาไว้หน่อย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้รุ่นกอรไนความสามารถกับบรรดาชาวบ้านช่วยกันผนึกเขื่อนเหล็กปิดกั้นยะญูจมะญูจตั้งแต่เวลานั้น จนกระทั่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกำหนดให้มันออกอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือวันสิ้นโลกนั่นเอง ยะญูจมาญูจคือสัญญาณใหญ่อีกสัญญาณหนึ่งเขาคือใครเขามาจากไหนเรื่องนี้บรรดาอุลามะต่างมีคำพูดต่างๆนานาที่พูดถึงยะญูจมาญูจ บางทัศนะบอกว่ายะญูจมาญูจเกิดจากน้ำอสุจิของนบีอาดัมที่ไปผสมกับพื้นแผ่นดินแล้วก็กลายร่างมาเป็นบรรดาคนที่มีร่างกายที่แข็งแกร่ง ร่างกายผิดมนุษย์มานามีความแข็งแกร่งความกำยำมีรูปร่างที่สูงใหญ่อันเนื่องมาจากน้ำอสุจิของอาดัมนั้นไปผสมผสานกับพื้นแผ่นดิน เป็นทัศนะของท่าน อะฮบาร์ซึ่งเป็นนักวิชาการที่มาจากอะห์ลุลกิตาบหรือว่าชาวคัมภีร์ที่มารับอิสลามในตอนหลัง แต่ถ้าหากว่าไปดูในหะดีษบทหนึ่งที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีก็จะกล่าวว่า ยะญูจมาญูจคือลูกหลานของอาดัมซึ่งเป็นลูกหลานที่มาจากอาดัมและพระนางฮาวะนั่นเองนะครับยะญูจมาญูจนะครับเป็นลูกหลานของอาดัมแล้วก็เป็นลูกที่ มาจากสายตระกูลของยาฟิสซึ่งเป็นลูกของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาตุวัสสลามนบีนูฮ์เนี่ยมีลูกด้วยกัน3คนใช่ไหมฮะอย่างที่เราทราบคือมีซามมีฮามแล้วก็มียาฟิสซามก็คือเจ้าของตระกูลแห่ง โคเคซอยนะครับฮามก็คือเจ้าของตระกูลหรือว่าสายเลือดของ นิกรอยแล้วก็ยาฟิสคือสายเลือดของ มงกอรอยนะครับมงกอรอยเนี่ยก็เป็นมีลูกหลานที่มาเป็นกลุ่มยะจูดมาจูดด้วยเช่นเดียวกัน ยะจูดมาจูดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะผนึกไว้ในเขื่อนเหล็กในแต่ละวันเนี่ยพวกมันต่างพยายามจะพากันขุดออกมาให้ได้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ผนึกเอาไว้รอจนกว่าสัญญาณวันสิ้นโลกของนบีอีสาปรากฏเสียก่อนหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มันเนี่ยสามารถที่จะหลุดออกมาจากเขื่อนเหล็กได้พอมันหลุดออกมาจากเขื่อนเหล็กแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฮัตตาอิซาฟุติฮัตยะจูจวะมะจูจวะฮุมมินกุลลิฮะดบินยาซิลูนนะครับมันก็จะปรากฏตัวออกมาแล้วก็จะมาทุกสารทิศคือมาห้อมล้อมมาทำลายล้าง กลุ่มยะจูจมาจูจที่มีร่างกายที่กำยำมีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย มันจะเดินทางไปยังพื้นแผ่นดินในทุกๆที่ทุกสารทิศเลยถ้ามันไปทะเลทะเลก็จะเหือดแห้งถ้ามันไปยังต้นไม้ลำธารก็จะถูกทำลายล้างถ้ามันไปยังผู้คนผู้คนก็จะล้มตายและชีวิตของมันจะไม่เสียชีวิตไปจนกว่ามันจะคลอดลูกหลานมาเป็นจำนวนมากกว่าพันคนมากกว่าพันตัวด้วยกันยะจูจมาจูจนี่คือหน้าที่ของมันมาทำลายล้างโลกนี้แล้วมันจะห้อมล้อมมนุษย์จนกระทั่งนบีอีสาและบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยต่างหนีพวกมันจนกระทั่งไปถึงภูเขาตูรซีนายและเมื่อนบีอีสาขึ้นไปบนภูเขาตูรซีนายนบีอีสาก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์นะครับแล้วก็บรรดาผู้ศรัทธาก็ร่วมกันขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อยะจูจมาถึงเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบรับดุอาของนบีอีสาที่ขอให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งนกมาและนกมันก็ได้ บางทัศนะบอกว่านกเนี่ยได้นำหนอนมาด้วยแล้วก็ปล่อยหนอนไปที่คอของยะจูจมาจูจและมันก็ไปกัดที่เส้นเลือดใหญ่ของยะจูจมาจูจและยะจูจมาจูจก็เสียชีวิตบางทัศนะก็บอกว่านกเนี่ยมาด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มาจิกที่คอของยะจูจมาจูจและยะจูจมาจูจก็เสียชีวิตหลังจากนั้นนกก็ได้นำซากศพของยะจูจมาจูจไปโยนทิ้งในทะเลยะจูจมาจูจตายในสภาพที่ ถ้าเราเห็นถึงจำนวนของยะจูจมาจูจเนี่ยถ้าเรายืนอยู่บนเขาตูรซีนายเนี่ยเราจะเห็นซากศพของยะจูจมาจูจเนี่ยเต็มเต็มเต็มจนกระทั่งขอบฟ้า ไม่ว่าจะเป็นซีกด้านขวาหรือด้านซ้ายก็จะมีศพของพวกมันซากศพของพวกมันนี่คือจำนวนอันมากมายของยะอฺญูจ มะอฺญูจคือหนึ่งในสัญญาณที่จะปรากฏเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าโลกนี้กำลังดับสูญแล้วพอหลังจากที่ยะอฺญูจ มะอฺญูจตายแล้วนบีอีซาก็จะเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานแล้วสัญญาณถัดมาก็จะทำให้เรารู้อีกว่าความน่าสะพรึงกลัวมันยังไม่จบอยู่แค่นั้นมันยังคงมีต่อ